อาจารย์ก็เลยบอกว่า อยากมีรถไหมไม่ใช่มีเงินไหม ไอ้15,000บอกแบบเนี้ย
อืม
เลยบอกว่าเอาไม่มี เอามีไม่ถึง15,000
อืม
มันตอนนั้นน่ะสุกยืมพ่อออฟไปมั้ง10,000แล้วของตัวเองนี่ก็ได้รถเก๋งมา แล้วรถเก๋งมา
รถเก๋งคันแรก
แรก15,000รถเก๋งนั่นแหละก็ไปรับก็แล้วก็ขายไก่ย่างก็รถเก๋งอ่ะใส่ท้ายรถเก๋งอ่ะไก่
อืม
เอาถุงรองอะไรรองแล้วก็เอาไก่ไปทั้งทาง ไปซื้อรถไก่อย่างนาแก มาขาย ไก่ถุงละ10 โล10 โลไก่ซีพีอ่ะ เที่ยวอย่างนั้นตลอด ตอนนั้นเขามาถามซื้อตอน ก่อนจะเลือกหรือเปล่าแล้วนี่แหละจำไม่ได้ ก่อนจะมีกระบะ
ย่า
ก่อนจะมีกระบะ
ก็ขายรถเก๋งเอาไปซื้อกระบะเหรอ
อืม
ลูดตู้
ประมาณนั้น
เพิ่นว่าขายรถเก๋งเอาไปซื้อกระบะ
ลูดตู้นั่นนะ
สวัสดีค่ะ มายกที่สองนะคะ พัฒนาเสร็จแล้วนะคะ นี่สวยแล้วนะคะ สะอาดหูสะอาดตานะคะ แล้วก็จะขุดดินนะคะ ถมเพื่อให้มันสูงนะคะ ให้น้ำมันไหลออกไปทางร่องน้ำนะคะ น้ำจะได้ไม่ขังยุงจะได้ไม่เยอะนะคะ ย่าชีทำอะไรกินเนาะก้อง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 นี่ แม่ครัวนี่ตำแตง มา เราจะ ทำอะไรก็พัฒนาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะ ปลูกอะไรทำอะไรต่อ วันนี้ลมหนาวต้องออกกำลังกาย จะขุดได้ไหม เออขุดได้อยู่ขุดได้อยู่
มันมีแต่จอมใหญ่แหล้วขุดได้
จอบน้อยก็มาเคลียร์ลงก็ได้
เออจอมใหญ่ก็ขุดไปนี่
จอบน้อยก็มาเคลียร์ลง อุ้ย
กินข้าวไปแล้วบอก
กินเมื่อไหร่ยะ
ทุกคนเลย
กินแล้ว ยังสิกินอีกรอบสองตอนเที่ยงหุ่นละ
ส้มตำนี่ ก็ดาวว่านที่เลยนะ
นั่นนะ
เม็ดละ
นี่มาหุ่งบ่ เดี๋ยวนี่ค่อยเสียหญ้าแถวนี้ก็ว่านแถวนี้แหละย่า
มาเยอะฮอดแล้ว มากินเยอะ
ว่านแถวนี้เหลือก็ หญ้าไม่ต่ำกันมีตั้งแหลนไก่
รถมาขน
ง
หญ้า
งาม เดี๋ยวที่ดินงามไม่มีงามงาม
ใครส่งรูปอะไรมา
ป้าดาเจ้าอันเสื้อหอมเสื้อเบอร์เรียบร้อยแล้วบอกเลยนะ
นั่นเหรอ
รูปหน่อไม้
เออแซ่บไปยังเลย อืม แซ่บ
พูดมากบอก
อืมมันตะวัน
จริงจริงจริงเอ็นส่งอะไรมาบ้าง
อะไรมาอะไรมา
เอ็นส่งอะไรมาปริ้นออกมาก่อนค่ะ รอรับได้เลยเอา ไม่เคยผิดคิว แล้วเขากินข้าวแล้วบอกผู้เสือน่ะ
ได้ออกมาลายัง
ลงคลิปอยู่บอก
มันต้องชื่อมันนะ
เออ
ถ้าได้บ้านไปเจอแล้วเมื่อกี้นะ
ไปจะวางสายโทรศัพท์ใครตื้อตื้อตื้อ ฮะ
ของใคร
ของใครอ่ะ
ของป้าดาบอก
ประดาโทรศัพท์เจ้าเปล่า
ไหนมันดังบ่
นั่นน่ะตื้อตื้อในกระเป๋าน่ะใช่เปล่า มาเร็ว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 งานเข้างานเข้า
เหรอโอ้กินข้าว งานเข้าแล้ว
เร็วเร็วเดี๋ยวแม่โทรมา
สวัสดีค่ะ
ใกล้มันเบิด
ติดต่อนะคะ
ไปซื้อเมื่อเช้านี้
เขาคือเอามาเหรอเป็นเรื่องบอกเขาสะพานที่แชร์กันจริงกับเขานะคน
เออ
แล้วเขาไปกันพวกก็เหมือนนะเขาเลย
ไปซื้อท่อยัง ไปซื้อท่อแล้วบอก
ที่ตอนแรกที่นั่นน่ะคือที่มันมีอยู่แค่ติดเรื่อง
ข้าวก็มีอยู่เนาะ
จะซื้อมา
ข้าวก็มีอยู่เนาะ
ไม่ได้
ซื้อมาแล้วมัน
เออเออ
ไม่ใช่หมดเลย
แล้วก็กินมัน
เขาจนเด่นมาเลยมันไม่ต้องงง
ข้าวภาษาข้าวใหม่ ไปเอาเครื่องแล้วว่าโอ้ห่อข้าวใหม่เพื่อแต่งก็เด้อเอาแม่เอาแม่เรามันถือ
ข้าวเจ้าเพิ่มมามาจากไฟแม่นะ หวานก็ละ
ว่านึ่งเหรอ เที่ยวกัน บ้านเราตามชื่อของชื่อ
เออใครมาเฮ้อะจะถามว่าถ้าถึงยังเด้อ
เราก็ไปซื้อสีท่าเราเนี่ยเรา เงินเราละมามันเนี่ย
รอรับได้เลย
เราว่าข้าวมัดก้าอยู่แต่หน้าเราไปเอาเราว่ามัน
ไม่เคยบิดพลิ้วเดี๋ยวเราไปเอารถนั้นมาขนดีกว่าเจ้าขุดดินไปนะ
ไป
ถ้าถึงยังเยอะมาก
ไม่หิ้วกูเอาบ่
ฮะ
หิ้วกูเอาดีไหม
แล้วเรา
หิวคุไหนคุอยู่เสือ
เราต้องซื้อเราได้ซื้อเราจะได้สีเลย
นี่กูก็อยู่บนเมื่อไหร่
ไหน
แล้ว
ไม่เขียว
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะอย่าพึ่ง เราเอาตรงนี้12คลิปเลยเหรอ
เออ
อ่ะ FC ระหว่างถางหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วดาด้าก็ทำอะไรต่อ
คุณโทรศัพท์คุณใช่ไหม
นะเอาดินไปถมเนี่ย
เออ
เออเอา ไหนคุอยู่ที่ไหนอ่ะ
กูบ่
เออ
เรียกหาสิ
นั่นเห็นไหมบอกอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาเดิน
เรียกหาสิมันอยู่สิเลย
ไหนถุงมืออยู่ไหน
ขุดให้มันสวยงาม
เราไปเดินหา เราไม่ไปเก็บก่อนมันขุดไม่ได้ด้วย
นี่ไงเอาอันนี้ลอยดิฮะ เออ
มันแตงขึ้นเมื่อกี้2 เม็ดแต่ยังเผ็ดอยู่เลย
อันไหนก็ได้
ให้บอก
2 เม็ดเหมือนกันอีเผ็ดอยู่
ตั้งแต่ไม่เราที่ตัด
แต่ว่าไม่ต้องใส่เต็ม
เดี๋ยวมันแตงอะไร
เออ
ใส่แค่ครึ่งหนึ่งพอเดียว
นะมันแตงโลมันแตงคนมันแตง
มันไม่มี
คู่มันแตง แตงเนี่ยมันออกมามันแตง
เออมันสูงเนาะ
หวาน
เออเอาไปถมนั้นอ่ะแม่อันนี้ ใส่ด้วย
ใช่เขาไม่เอาเข็มน้อยมา
ไม่เอา
ต้องเอาเข็มน้อยมาเผื่อใส่
มันเราเอาไปเก็บไว้นู่นนั่นแหละพอแล้ว
เออ ไม่เคยอยากหยิบถั่วก็เด้อ
ไหน
นั่นไง
ไหนตัวเธอ
เดี๋ยวเวลาจำน้ำพริกมาก็มาหาเก็บเอาถั่วแถวนี้เลย
เป็นงานนี้
นึกว่าแต่ต้นหญ้าตายแล้วนะ
มาแล้ว
นึกว่าแต่ต้นหญ้าแล้วเนี่ย
เออโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วค่อยทับมันเมื่อกี้
เออ
มีถั่วพูด้วยนะเนี่ย
เหรอ
ตายแล้วดูให้มันขึ้นไปดูค่อยทำหักเองเลย
ทำเองนะ โอ้เธอต้มอะไรหอมจังใช่โอ้ย
หมา
ต้มไก่
ทำไมหอมจังตัวตี
ไม่ต้มไก่ สีดำบ่
นึกว่าจะต้ม
เอา
ไม่ได้ต้มกล้วย
ต้มไก่
บอกข่าวดีอีกแล้ว
วันนี้ใครจะมา
FC จะมาอีกบอก
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้อง
กูเคยมันหัวไงจะเข้าอย่างนี้บ่กระดา
เออ
ช้างมาบอกข่าวดี
เออเอออ่ะรับโชคใหญ่มันบอก ผมแล้วก็ดูดีเนาะ
เฮ้ย เดินไปเดินมาก็สะดวก
เออแหละดูดีขึ้นเยอะ
น้ำก็จะไหลออกไปคลอง แล้วยุงก็จะไม่มี
เหรอ นี่ทำนี้น้ำหนักลดไป1 กิโลนะ FC นะ
โอ้
ข้าวผัดผักบุ้งอ่อนหมดแล้ว
กินแล้วกินอีกเด้อแม่ยายพงเจ้าคือกินดูเท
เดี๋ยวอาทิตย์กินยังมือก็ได้ ตอนที่เดี๋ยวก็อิ่ม
เอาตรงนี้ให้มันสวยก่อน
ตอนแรกว่าสิเอาไปยังยะ
คือทำให้มันสวยไป
ก็เอาไปกิน มันไม่ได้ไข่คือเหนียวเอาไปโคดีกว่า
จับแล้วจับว่า
เออจับแล้วจับวาง
นัวอยู่บ่
เออ
ถูกใจนี่
ตอนนั้นเขาไปเอ็ดยุกับคนที่เขาแก้เขา
มะเขือนี้ทำไมมันแปลก
มาเคยแล้ว
อ่ะคือไม่ได้กินแล้วบ่สะ
กินแล้วจ้า
เขาไปแล้วจะไปเจอ
กินแล้วบ่
เมื่อวานยังไม่ได้ทำคลิปขอบคุณ
ไปใส่
คุณวิทยา
อ๋อไอ้ทองนี่บ่
โรงเรียนโปรยทานกับขนม
เรียนโปรทางกับขนม
คุณวิทยา
วิทยาหรือวิทยาเลย
วิทยา
วิทยา
ทางที่ดีต้องเอาหินมาใส่ด้วย
เดี๋ยว ให้มันเยอะๆก็ ถ้ามีกล่องใสอันหนึ่งอ่ะ
เอาหินมาใส่ด้วย
ที่กล่องเลย
ดินมันก็เหมือนเดิมถ้าลงน้ำไปมันก็เหมือนเดิม
แล้วก็มาแกะแล้วแกะ แล้วก็แจ้งชื่อแต่ละคนให้เธอลงไป
ไม่
หิน
เออแม่เพิ่งกล่องเงินบ้าง
ไม่ถ้ามันสูงมันก็จะไหลไปทางมัน
นั่นเจ้ามีนี่อีกแล้วเวลาบอก
เอาคุณทำคิว
มันมาเถอะ
เอาแล้วจะเอาหิน
ค่อยไปลงผสมกัน
หยุด ต้องเอาหินมาใส่ด้วยทางข้างบน
แล้วเอาหิน
ไม่ที่ไหน
หินเยอะแยะนี่
เออไปเอามาใส่ที่
เออ
จะมีตีกันได้หลายเนี่ย
พูดสอง
ยกแก บอกกันได้บ้าง
เขาเรียกว่านี่
ไม่เป็นไรคู่หูก็คุยกันอย่างนี้แหละค่ะไม่มีอะไรค่ะ FC
ต้มไก่ให้น้ำต้มไก่
เราเข้าใจกันเรามีแผนงานด้วยกันเราก็ต้อง
ผู้ใดเอาหมูกระทะออกมา
ไม่เพื่อความสมบูรณ์ไง
ฮะผู้ใดเอา
มาไทยบ้านเอามาผัดหรือเปล่า
มันมีสีสันบ่
นั่นไงอยู่ในจานน่ะเบิ่งดู
ขัวไข่แบบนี้
เห็นแกผัดอยู่นะผัดถั่วที่ค่อยกินมาหลังบ้าน
อ๋อนี่เด็ก
นี่ไงหินเนี่ยอยู่หน้าห้องน้ำ
เออ
เออเดี๋ยวจะขนมา
มันเอื้อมไม่ถึงนะสิ ขนาดใส่นี้ยังเหนื่อยเลย
ใส่รถมา
เพราะคนที่มีจอนอยู่กัน
เออ5-6 ลูกน่าจะได้อยู่เอามาโรยๆแล้วก็สวยเลยด้านหน้าสวยเลยตรงนี้
อืม
เพราะยังไงเดี๋ยว FC เขาจะเดินมาดูมะละกอไง
อืม
รู้ไหมใครจะเดินมาดูมะละกอเขาบอกเมื่อเช้าแล้ว
พี่หมวย
ไม่ใช่พี่ผัดไทยกุ้งสุก
เหรอ
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปซ้ำเติมซ้ำรอยของพี่หมวยตรงนี้
อ๋อแต่มัน เยี่ยมชมมะละกอเหรอ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตรงข้างหลัง
ให้น้อง
สวยยังสวยยัง
เริ่มสวยแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ไปแล้วไปนั่งกินกับป้าเลย
เสือได้เอามาได้กิน
จะแบ่งกัน
เฮ้ย
กินข้าวกันกินข้าว
อันนี้สูงนี่ตัวเองนี่
เออก็นั่นแหละนี่
เนี่ย
เนี่ยสูงนี่
ยาน้ำปั้นกับไม่กี่ส้ม
ภาษาว่าลูกละร้อยเหรอเขาที่จะไปเขาทีมาเหรอที่นั่นเรา
เดี๋ยวมาถ่ายป้ากินข้าวก่อนนิดหนึ่งของชอบ
มีข้าวสวยไหมย่า
ไม่ได้
ฮะ
ผมกระดานมีข้าวสวย
ดูค่อยไปอยู่ท้องหน้าคุณแล้ว
นี่ข้าวสวยมี
เอาเข้าไปบอก
เติมพลัง
เออ ออกไปแล้ว
เอ๊ะกินข้าวแล้วอยู่ที่ข้าวคนลงจากรถเด้
คนยัง
บ่เห็นอยู่หลังรถมีอย่าง
ไม่เห็นเลย
มีเห็นเลยหลังรถมีอะไร
มัวแต่ก้มหน้าก้มตาขุดดิน
ถ้าได้นั้นมาเซาะมันก็ดีเนาะ
เออ
อ่อนใช่ไหม
ถ้าได้นั้นมาเซาะดินก็ดีเนาะ
แต่อ่อนอ่อน
แมลงไง
มันอยู่ที่เลยล่ะเด็กแสลง
นั่นเห็นไหม
เห็นบ่เจ้า เจ้าเห็นเจ้าก็เอามาดิมาขุด เอามางัดงัดงัดแงะแงะเฮ้ยอย่าเสียงค่อยงัดเด้อมันสิหัก
เขาได้งานเขาเฮ็ดจังซี่
เออขุดแห้งๆก็ได้ดอก ขุดแห้งๆก็ได้ดอก
ไปห้องยาเบาๆพาไปบ้านภาษาเบาๆประแดกไปหน้าบ้านประแดกเอาแพ็คหนึ่ง
ต้องย้อนปานนั่นก็ได้ดอก
อะไรบอก
ประแดก
ไปเรียกป้าภาษา
ของยาเขาที่ตาไหน
อ๋อ อ๋อไม่ได้เอาไปบอก
อ๋อเอฟสั่งปลาร้าให้
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วข่าวดีข่าวดีข่าวดีข่าวด่วน
เนี่ยจะเอาไปไหม
เออ
เอา
เงินมาเงินมาเงินมาบอก
เออ
จ้าจ้าจ้า
มาแน่นอน
โอ้ยหนาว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 
ลบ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 
มาแน่นอนแต่ไม่รู้จะมาตอนไหน
เด็กก็จะป้าที่บ้านพาไปซื้อนี่
ลบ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 
เออ
ผัดสวน
ก็ไปทำการนี้
ไปเตยก็สวยๆเนาะ
ก็ได้ไปด่านได้บ้าน
ตั้งเรายางไปที่เลย
โอ้ยเดี๋ยวจบมันก็เดินไปหัวใครบอก
ใส่ไปสิบอก
เราจะไม่ได้ปากไป
ไม่กล่าวก็ได้
เอาเนี่ย
ไม่ได้ของเจ้าไปอยู่หันเด้อ
เออ
อันนี้อะไรทำไมเป็นไข่
นั่งมา
ต้มไก่
เติมพลังก่อนไป
ไม่ได้เอามาใช่
ออฟฟิศ
เมื่อวานแต่มันมีบูดอันนี้เรากินนะ
เราก็นี่ฮะ ลุยต่อนะท่านผู้ชม
เลิกบ้านผักเรากินแล้ว
ภารกิจไม่สำเร็จ
เดินไปเดินมาก็สะดุดแต่ก้อนหินนี่ มุดออกเลย
มันเย็บใส่ถุง
เนี่ย
หมดไปตรงนั้นเลย
โอ้ตรงนี้ตรงที่เราไม่ดินน่ะ
มันสะดุดแต่ก้อนหินนี่เลย
เฮ้ย
ทำแบบนอนเลยบ่
มันไปทางเขาแล้วว่ะ
มันจะเศร้าบ้านนี่แล้ว มันจะเศร้าบ้านนี่แล้วมันจะเอาไปกินเมื่อคืนเนี่ย
ระวังน้ำกระจายนะวะ
เนาะ
อย่าไปโยน
ไม่ได้กินมันจะ
กินแล้ว
มันไปทางเขาล่ะ
มันไปแล้ว
น้ำกระจายเต็มมากเลย
ไม่ได้กินแต่ฉันก็หลับ
เป็นนายเจ้าแล้วไม่ได้เกี่ยวก่อยเลย
เขาทำเหมือนกับรับคือเรา เขาไปทำงานหนักมากเลย
มะเขือก็เอาออกได้แล้วนะ
รับก็หลอก
กินใส่ปลาคอเจ้าหนาวเด้อ
มันก็โล่งเลย ของใคร
เจ้าหนาว
เป็นอย่าง
บ่อยาก
เขาบอกกินใส่มันได้
ไว้เอาไว้ประดับ
กินใส่ปลาคอมันหนาวเนาะ
ไม่เอาไว้ทำส่งตาน้อย
นี่แหละไม่ได้เว้าหนาวเลย
พ่อไปเลย
แสบอยู่
ไปยัง
แสบอยู่ เขาบอกกินใส่มันอ่ะเขากินแต่เนื้อมัน เขาแกะมันให้ถึงมันอยู่ว่าไม่น้อยกินถึงเจ็บพอ
โอ้ย นางนงนางรักก็พูดไปเลยนะด้านเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะมุมนี้เลยเนาะ
เห็นอยู่ว่าเบ้มันน่ะเบ้แม่เงินเขานั่นน่ะอ้อไหล
คืออย่าง
เบ้ค่อยคู่
ไอ้พวกเสียยาเหมือนอะไรเหรอ
เดี๋ยวนะ
รถที่ดินไปถมมัน ให้น้ำมันไหลออกไป
นี่ป้ามาดูดิข้างหลังนี่
น้ำมันไหลออกไป
มันบอกห้ามด้วยนี่ ต้องสวยด้วยมือเรา
แล้วขุดตรงนั้นมันต่ำลงแค่ไปถมทำไมถมอะไร
นี่
ฮะ
ไม่งั้นมันจะไหลมาทางนี้ถูกไหมมันน้ำมันไหลมาทางนู้น
น้ำมันไหลมาทางนี้นะมัน
อ๋อ
ใช่แล้ว
ก็ขุดตรงนั้นมันต่ำลงก็ไหลลงไปแล้ว
ปฐมทางนี้ไว้
มันมีกลิ่นด้วยป้ามันมีกลิ่น
มันน้ำไม่ไหลไปไหนไง
มันมีกลิ่นมันดูแล้วมันงาม
ให้มันต่ำแต่ว่าขุดแล้วมันลึกแล้ว
มันต้องเทปูนราดท่อน้ำมันจะไหล เอาปูนมาเทไม่ให้มันเป็นดินมันถึงจะไม่เละ มันต้องขุดร่องแล้วก็เอาปูนมาราดแล้วก็ถูลงร่อง มันจะได้
โอ้โห
ทำอะไร
ได้เป็นยังพอแล้วเนาะ
มันก็เรียน
อีกคุดึงหนึ่งไปตรงท่อตรงนั้น
เรียนบ้านถูนะ
ใช่ไหม
น่าจะไหลแล้วล่ะ
ติดท่อแล้วเห็นยัง คุด
ประกอบเรื่อง
มันไม่ได้ไหลมาตรงนี้มันไหลไปตรงนู้นแล้ว
ตอกไม้
บอกไม่เอาประกอบเขา
เพราะตรงนี้เอาต้องดินมันก็ต้องสูง
ตัวที่มันแยกก็ตัวที่มันแยกอะพวกเราต่อท้ายไง
ไม่งั้นมันก็ไหลมาตรงนี้หมดเลย
แล้วไม่ดูไม้ว่า
อีกสองคู่นี่ก็โอเค
บางทีมันดึงท่อ
นะ
มันห่าง
โอยมา
มันแก้ไขนะ แล้วก็ต่อท่อแล้วประกอบเข้าไปดู เขาไปเวลาให้มันตีกลอง
ก็ทำมาทานหาเด็กน้อยได้
เอาถ้าไปเลย
เที่ยงเที่ยงไป
ไปไหน
เราต้องเอาเหล็กขึ้น ต้องเอาเหล็กขึ้นเราใส่ท่อมันจะได้ ให้เขามัดใส่ท่อเลยเขามัดใส่เหล็กเลย
ใช่
มันจะง่าย ต้องหาเหล็กขึ้นให้ได้
เที่ยง บ่าย 2 ชั่วโมง ไป11 โมง 11 โมงไปเที่ยง
พ่ออยาก
ทันอยู่ พารถมาก็มาหับ
มาให้มันขอทาง
บ่าย 3เมื่อวานเนี่ยน้ำมนต์ออกมาซาเลยเพิ่น ซ้อมพักเหรออะไรอย่างสปอร์ต
มีสปอร์ต
สวยแล้วสวยแล้ว
เขาจะมีแข่งเหรอ
ไม่ใช่แอนมิวเพิ่นว่าประชุมกับพี่อยู่ไหนจะพูดเรื่องให้ถือป้ายน้ำมนต์ถือป้ายเดียวได้
นักกีฬา นะมีไฟแก้วสีอ่ะ
อืม
สีก็งามเนาะ
ไม่รอดนะตกทุกปีมันเนาะ
ก็รุ่นพี่เขาบอกรุ่นพี่ในสี
เพื่อนเพื่อน
อ๋อเหรอ
ใคร
เพื่อนถามเพื่อนก็ไม่มีปฏิเสธมันเนาะ เพื่อนก็ไม่ได้เข้าข้างเลยนะ บอกน้ำมนต์มันช่วยอยู่แล้วเป็นอะไร
โอ้
คุยอยู่
อย่าไปนี่เลย
ไม่มีใครห่วงไม่มีใครกลัวกิจกรรมมันไม่มีใครอายไง
มันไม่ใช่หรอก
มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราจะได้แบบ
ไม่ใช่
ความกล้าแสดงออกจะได้มีเป็นแบบหนึ่ง
เมื่อวานเนี่ย นั่งรถมา เห็นรถเก๋ง แต่ผมมีใจเห็นเป็นหนึ่งว่า
เลี้ยไปอะไร
คิดถึงรถเก๋งพ่อเลยค่ะพ่อมีรถเก๋งเหรอ
อืม
เออ
มี
ยกคันแรกพระให้นะ
โอ้พ่อนะนะปุ๊บอกอย่างเท่ไปรับพี่โอมตอนพี่โอมบวชเท่มากเลยว่ะ
อืม
ทำยังไงน้ำมนต์นี่ขับวนแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พ่อ
เออ
พ่อยังแสดงให้ลูกดูอะ
ตอนนั้นนะผมไม่มีโทรศัพท์ที่บ้านมีเครื่องเดียวเปลี่ยนกันเล่นเพิ่นว่าถ้ามีนะผมจะถ่ายคลิปไว้เลยเพิ่นว่า
เออ
คุยกันมาวัน
ไปหาพระตอนแรก
พอพอพออ่ะจบคลิปจบคลิป
ไปบวชอยู่สารคามอะนะ
มา
บวชเนน
อ่ะไม่ได้ถ่ายให้ FC เห็นด้านหลังเนาะก็คือเรียบร้อยสะอาดแล้ว
แล้วมีรถมีมอเตอร์ไซค์คันขาวเนี่ยที่จอดอยู่
เสร็จแล้วนะ
คันเดียว
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
คะ
FC ทุกท่านมากค่ะฝากชมคลิปจนจบคลิปเลยนะคะ
นี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป คิดดูไหม
5 นาที
ฝนมันตก
6 นาที
อ่ะ
ฝนมันตก